ทศชาติชาดก เรื่อง พระมหาชนก ผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมี ตอนที่สิบห้า จากตอนที่แล้ว พระมหาชนกราช ได้ครองราชย์ด้วยความสงบร่มเย็นเรื่อยมา กระทั่งพระนางศรีวลีเทวี ประสูติพระโอรสทรงพระนามว่า ทีคาวุราชกุมาร กระทั่งการต่อมา เมื่อพระองค์เจริญวัยขึ้น ก็ได้รับพระราชทานให้ดำรงตำแหน่งอุปราช คราวหนึ่ง พระมหาชนกราช ได้ประพาสพระราชอุทยาน ทรงเก็บมะม่วงผลหนึ่ง ซึ่งมีรสโอชาที่หน้าอุทยานเสวย แล้วก็ทรงคิดว่า ขากลับออกมาจะเก็บเสวยอีก ฝ่ายข้าราชบริพารที่ตามมาภายหลัง เริ่มตั้งแต่อุปราชลงมา เมื่อรู้ว่าพระราชา เสวยผลที่มีรสเลิศแล้ว ก็พากันสอยมะม่วงนั้นตามความพอใจ กระทั่งได้ปีนขึ้นไปบนต้น หักรานกิ่งเพื่อเก็บเอาผลมะม่วง ดังนั้น เมื่อพระองค์เสด็จกลับออกมาก็ปรากฏว่า มะม่วงต้นนั้น ถูกหักกิ่งรานใบ จนย่อยยับ ไม่เหลือผลให้ทรงเก็บอีกแล้ว ก็ทรงพิจารณาเห็นสัจธรรมว่า มะม่วงต้นที่ไม่มีผล ยังสดเขียวเหมือนเดิม แต่ต้นนี้นะ ถูกหักกิ่งรานใบ เพราะอาศัยผลเป็นเหตุ แม้ราชสมบัตินี้ก็เช่นกับต้นไม้มีผล ส่วนบรรพชา เป็นเช่นกับต้นไม้ที่ไร้ผล เราจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ไร้ผล เราจะสละราชสมบัติออกบวช เมื่อเสด็จกลับถึงพระราชนิเวศแล้ว ก็ทรงมอบราชกิจให้แก่มหาอมาตย์ว่าราชการแทน ส่วนพระองค์เองนั้น เสด็จขึ้นพระตำหนักชั้นบน ทรงบำเพ็ญสมณธรรมเพียงลำพังพระองค์เดียว ทรงเปิดสีหบัญชร ประทับยืนนมัสการ ไปทางทิศที่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเคยเหาะมา แล้วเปล่งอุทานว่า นักปราชญ์ทั้งหลาย ผู้ใคร่ความสุข มีปกติหลีกเร้น ปราศจากเครื่องผูกคือกิเลส ทั้งหนุ่มทั้งแก่ ก้าวล่วงตัณหาเสียได้ อยู่ที่ไหนหนอ วันนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่ท่านผู้มีปัญญาเหล่านั้น ซึ่งเป็นผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ท่านผู้มีปัญญาเหล่าใด เป็นผู้ไม่ขวนขวายในโลกที่มีแต่ความขวนขวาย ท่านผู้มีปัญญาเหล่านั้น ตัดเสียซึ่งข่ายแห่งมัจจุราชที่ขึงไว้มั่น สามารถใช้ปัญญาญาณ ทำลายมายาที่ผูกสัตว์ทั้งหลายไว้ ในโลกเสียได้ ใครหนอ จะสามารถนำเรา ไปสู่สถานที่อยู่ของนักปราชญ์เหล่านั้น พระมหาชนก ทรงเจริญธรรมอยู่บนปราสาท จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปสี่เดือน พระหฤทัยของพระองค์ ได้น้อมไปในบรรพชาอย่างยิ่ง เพราะรู้ว่าการบวช คือหนทางที่จะทำให้ใจปลอดโปร่ง พระราชนิเวศที่งดงามดุจดาวดึงส์พิภพ กลับปรากฏดุจโลกันตนรก ภพทั้งสามปรากฏแก่พระองค์ เหมือนกองเพลิงใหญ่ที่กำลังลุกไหม้ ทำให้พระองค์มีพระหฤทัยเบื่อหน่าย มุ่งตรงต่อการบรรพชาอย่างแน่วแน่ ได้ทรงจินตนาการว่า เมื่อไรหนอ เราจะได้ไปจากกรุงมิถิลา ซึ่งประดับตกแต่งดุจดังพิภพของท้าวสักกะเทวราชนี้ แล้วจะได้เข้าป่าหิมพานต์ทรงเพศบรรพชิต ครั้นทรงดำริฉะนี้แล้ว ก็เริ่มพรรณนาถึงความมั่งคั่งรุ่งเรือง ของกรุงมิถิลาว่า เมื่อไรหนอ เราจึงจะได้สละกรุงมิถิลาราชธานีแห่งนี้ ซึ่งนายช่างผู้ฉลาด ได้จัดสร้างสถานที่ต่างๆแบ่งเขตออกเป็นประตูและถนน มีความเจริญมั่งคั่ง มีกำแพงและหอคอยเป็นจำนวนมาก มีป้อม และซุ้มประตูมั่นคง มีทางหลวงตัดไว้เรียบร้อย มีร้านค้าในระหว่างถนนจัดไว้อย่างดี เมื่อไรหนอ เราจึงจะได้ละกรุงมิถิลา ซึ่งเบียดเสียดไปด้วยรถเทียมโคและรถม้า มีอุทยานพุ่มไม้ และปราสาท ที่จัดไว้เป็นระเบียบสวยงาม มีประการสี่ชั้น พรั่งพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งพระเจ้าวิเทหรัฐผู้ทรงยศใหญ่ พระนามว่าโสมนัส ทรงสร้างไว้ เราอยากออกบรรพชาเป็นอนาคาริกมุนี เมื่อไรหนอ เราจะได้สละกรุงมิถิลาราชธานี ที่หมู่ปัจจามิตรผจญไม่ได้ มีพระราชมณเฑียรสถานอันน่ารื่นรม ฉาบทาด้วยปูนขาว มีกลิ่นหอมฟุ้ง มีพระตำหนักยอดที่เรียงรายสวยงาม ทาสีสวยสด ราดรถประพรมด้วยแก่นจันทร์ เราปรารถนาที่จะสละบัลลังก์ทอง ซึ่งลาดอย่างวิจิตรด้วยหนังโค เราปรารถนาจะสละบัลลังก์แก้วมณี ซึ่งลาดอย่างวิจิตรด้วยหนังสัตว์ จะละผ้าฝ้ายผ้าไหม ละสะโบกขรณีอันน่ารื่นรม ซึ่งหมู่สกุณาร่ำร้องขับขาน ดารดาษไปด้วยพันไม้น้ำ ทั้งปทุมและอุบล แล้วออกบวช เพื่อแสวงหาโมกขธรรม เมื่อไรหนอ ความปรารถนาของเราจะสำเร็จ แต่เนื่องจาก การที่พระราชาผู้เป็นใหญ่ในชมพูทวีป จะเสด็จออกผนวด ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆต้องคำนึงถึงผู้ที่จะมาสืบทอดราชบัลลังก์ คำนึงถึงเหล่าประสบกนิกรอีกมากมาย มีภาษิตที่บัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้ว่า ชนเหล่าใด ยินดีแล้วในความสงบแห่งจิต มีใจยินดีแล้ว ในการอบรมจิต ทั้งกลางวันและกลางคืน ชนเหล่านั้น ย่อมได้ในสิ่งที่คนทั้งหลายได้โดยยาก สิ่งที่ได้โดยยากที่สุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่มีเพียงลาภ ยศ สรรเสริญ สุข เท่านั้น เพราะผู้รู้ทั้งหลาย ต่างก็มีความเห็นตรงกันว่า สิ่งเหล่านี้นะ เป็นเพียงสุขที่อิงวัตถุสิ่งของ ซึ่งเป็นของชั่วคราว ได้มาแล้วก็อยู่กับเราไม่นาน ในไม่ช้าก็ต้องพลัดพรากจากไป แม้สิ่งอันเป็นที่รักนั้น ไม่จากเราไปก่อน แต่ตัวเรานั่นแหละ จะต้องจากสิ่งนั้นไป จะหาความสุขที่เที่ยงแท้ จากวัตถุสิ่งของ ลาภ ยศ สรรเสริญต่างๆเหล่านั้น ไม่ได้เลย สิ่งที่ได้ยากที่สุด กลับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ด้วยใจ นั่นก็คือความสุขที่แท้จริง ที่เกิดจากใจหยุด ใจนิ่ง เป็นสิ่งที่ชาวโลกมักมองข้ามกัน เพราะมัวเอาใจ ไปติดอยู่กับสิ่งของนอกตัว ซึ่งเป็นเครื่องล่อให้ติดอยู่ในภพทั้งสาม ชาวโลก จึงพบความสุขที่แท้จริงกันได้ยาก แต่ไม่ว่าจะยากเพียงใด ขอให้ดูอย่างพระโพธิสัตว์ ผู้ทรงบำเพ็ญตนเป็นต้นบุญและต้นแบบ ให้กับพวกเราทั้งหลาย สมควรที่เรา จะได้ประพฤติปฏิบัติตาม ดังเรื่องการเสด็จออกผนวด เพื่อออกจากเบญจกามคุณ ของพระมหาชนกบรมโพธิสัตว์ พระมหาชนกราช หลังจากที่ทรงเจริญสมณธรรมอยู่บนปราสาทแล้ว พระราชหฤทัย ไม่ทรงยินดีในเบญจกามคุณอีกเลย ทรงคิดหาทางที่จะออกผนวดตลอดเวลา แต่เนื่องจาก พระองค์เป็นพระราชา การที่จะเสด็จออกผนวด ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆพระองค์จะต้องถูกคัดค้านจากพระอัครมเหสี จากเสนาบดีและเหล่าอำมาตย์ จากพสกนิกร และหมู่อาณาประชาราษฎร์อีกมากมาย ดังนั้น พระองค์จึงทรงไตร่ตรองอยู่นาน จนวันคืนล่วงไป แม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน พระมหาชนกราช ก็ยังหาทางหลุดพ้น จากภาระอันยิ่งใหญ่ คือความเป็นพระราชาไม่ได้ เพราะพระประยูรญาติ กับทั้งเหล่าบริวารทั้งหลาย ก็ล้วนยินดีในกามคุณทั้งสิ้น การพูดเรื่องออกบวช กับผู้ที่ยินดีในกามคุณ เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก เมื่อไร้ที่ปรึกษา จึงได้แต่ทรงรำพึงอยู่เพียงพระองค์เดียว ส่วนว่าพระองค์จะทรงพบทางออกได้อย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป